ลุงครับลุงมีความคิดเห็นยังไงที่ รัฐบาลนี้นะครับพิจารณาเรื่องพรบสถานบันเทิงครบวงจร แล้วก็เอามาเป็นวาระเร่งด่วนในรัฐบาลนี้
ผมในฐานะลุงไม้ร่มธรรมชาติอโศก ไม่ใช่นักการเมืองแต่เป็นประชาชนคนเดินดินธรรมดา เดินดินที่ไม่ต้องใส่รองเท้าด้วย ผม ตอบได้คำเดียวผมไม่รู้ครับ รู้ผมไม่รู้แต่รู้สึก ในฐานะประชาชนคนไทยธรรมดาว่า ถ้าเอาการพนันเข้ามา ชิบหายครับ เรือที่ข้ามฝั่งพระนิพพานหายทันทีชิปมันจะหายทันที เรือที่เราโดยสารจะหายทันที จมวุบ ลงไปใน แม่น้ำที่เชี่ยวกรากทันที เพราะ ถ้าให้ผมมาพูดเรื่องนี้แล้วนะ ผมไม่รู้เรื่องว่าพรบนั้นพรบนี้ไอ้อย่างนั้นผมไม่ได้ติดตามเพราะส่วนใหญ่เขาจะไปแก้ที่ปลายเหตุ แต่สำหรับผมต้นเหตุ คนต้นตอคนกินข้าว คนกินอาหารต้นทาง คนนับถือพระพุทธเจ้าคนนับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาต้นทาง แล้วกินอาหารของพุทธศาสนาอาหารชาคารีเป็นอาหารต้นทางเพราะฉะนั้นผม นับถือที่พระเจ้าคำสอนของพระเจ้าว่าให้แก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุมันคืออะไรเราต้องสืบไปนิดหนึ่งจะเสียเวลาหน่อยก็คงฟังได้เพราะความรู้สึกของคนประชาชนคนธรรมดาที่เป็นคนไทยจะบอกว่า คนเราเกิดมาจากอะมีบา อะมีบาแยกสายพันธุ์ออกเป็นสองสาย สายหนึ่งไปดีสายหนึ่งไปชั่ว คือสายหนึ่งไปบ้าวันนั้นเถอะบ้าไม่จบ บ้าไม่จบนั่นคือชั่วบ้าไปหาความ หายนะ ไปทำร้ายทำลายเช่น มาตั้งบ่อนคาสิโนมาเล่นการพนันมากินเหล้าเมายามาอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาหาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งดี นี้ตัวหนึ่งแล้วอีก สายหนึ่งอีกสายหนึ่งเป็นสายที่ ทำชั่วไม่เป็น ทำบาปไม่เป็น นั่นคือสายพระโพธิสัตว์ หรือขนสัตว์คือต้องการจะช่วยเหลือคน ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก นั้นสายหนึ่ง สายหนึ่งทำชั่วไม่เป็นแต่สายหนึ่งชอบทำชั่วทำชั่วนี่เขาถือว่าดีที่สุดและชั่วที่สุดยิ่งชั่วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น แต่ฝ่ายพระโพธิสัตว์เนี่ยเขาทำชั่วไม่เป็นทำได้แต่ดี ส่วนเดียว สองตัวนี้แหละมาเจอกันเป็นธรรมะสงครามผมอยู่ฝ่ายไหนผมไม่ได้อยู่ฝ่ายบ้าเลยครับ
บาร์คาสิโนใช่ไหม
ไม่อยู่ฝ่ายบ้าฝ่ายคาสิโนคอมเพล็กซ์คอมบ้าอะไรเนี่ย อะไรล่ะ entertainment complex เนี่ยนะมันเหม็นจริงๆ อันนี้พอสองสายนี้ออกมาโลกสนั่นสั่นสะเทือน พระเจ้าบอกว่า โลก ที่สนั่นสั่นสะเทือนที่แผ่นดินไหวนี่เกิดขึ้นเพราะ หนึ่งดินฟ้าอากาศวิปริต อาเพศเกิดอาเพศในดินฟ้าอากาศ ในดินน้ำลมไฟมันเกิดอาเพศสอง คนที่มีฤทธิ์ผู้ที่มีฤทธิ์ทำให้แผ่นดินไหวได้ สามพระโพธิสัตว์ จุติลงมาเกิด สี่พระโพธิสัตว์เกิด เอาละตอนนี้เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์เกิด พระโพธิสัตว์เกิดมาแล้วเกิดมาทำไม เกิดมาต่อสู้รบปรบมือกับ อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นมารเกิดมาเพราะ ตอนนี้เป็นทางสองแพร่งที่เราเห็นได้ชัดแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งชั่วฝ่ายหนึ่งดีฝ่ายหนึ่งบ้าฝ่ายหนึ่งไม่บ้า ที่สืบเชื้อสายมาจากอะมีบาด้วยกันแต่แยกออกเป็นสอง เพราะอาหารฝ่ายหนึ่งที่กินอาหาร ที่มีประโยชน์ ที่ดีที่ไม่เบียดเบียน ตามที่พระพุทธเจ้า บอกมาตามพระพุทธเจ้าฉันคือไม่ฉันเนื้อสัตว์ แต่ฝ่ายหนึ่งกินเนื้อสัตว์กินอะไรต่างๆกินด้วยความอร่อย ก็ไปในทางที่ทำชั่วยิ่งชั่วได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีทำสอง ฝ่ายนี้ ทำให้แผ่นดิน สั่นสะเทือนคือแผ่นดินไหวในพม่า นี่ชัดเจนมากแผ่นดินไหวในพม่านี่ตึกรามบ้านช่องพังพินาศเสียหายไม่ใช่เล่น เพราะฝ่ายที่เป็นมารฝ่ายที่ทำชั่วเนี่ย เขารับส่วนที่เขาต้องการคือความชั่วความที่พังพินาศชิบหายวายป่วงนั้นเป็นสมบัติของเขาเป็นการกระทำของเขาทั้งหมด แต่ฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายดี ฝ่ายที่จะมาช่วยเหลือช่วยเกื้อกูลต่างๆที่มาจะทำให้ฝ่ายชั่วเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงหรือว่าไม่มีฤทธิ์ไม่มีแรงที่จะมาทำชั่วต่อไปนั่นก็เป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตึกรามบ้านช่องที่พังขึ้นมาอะไรเลยขึ้นมาสังเกตดูให้ดีครั้งแรก พ่อเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี พ่อเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นไหมครับ เป็นสึนามิเกิดขึ้นที่ทางใต้ของประเทศไทย ภาคใต้ที่ภาคใต้ที่ภูเก็ตที่กระบี่ที่ระนองเนี่ย คนล้มตายตั้งเท่าไหร่ นั้นพ่อเกิดมา ยุคที่พ่อเป็นนายกรัฐมนตรีน้องสาวของพ่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีน้ำท่วมกรุงเทพเท่าไหร่เสียชิบหายวายป่วงไปกี่หมื่นล้านกี่พันล้านกี่ร้อยล้านกี่แสนล้าน จนทั้งสองคนโดนขับไล่ออกนอกประเทศ ขับไล่ออกนอกประเทศเพราะพระสยามเทวาธิราชมีฤทธิ์มีแรงที่จะทำอย่างนั้นได้ พอมาวันนี้ ลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นไหมครับแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวตึกในกรุงเทพยังพังเลย เป็นไปได้อย่างไร
มันโกงกินกันลุง
เป็นไปได้อย่างไรตึก
<laughs>
กรุงเทพยังพังพินาศเลย
เออ
อพาร์ตเมนต์หลายแห่งใช้ไม่ได้แล้วในพม่าโอเคไม่ต้องว่าถึงนิด สุดๆเลยที่ว่าเสียหายยับเยิน สามคนนี้ถ้าอยู่ด้วยกัน ถ้ามาอยู่ด้วยกันต่อ ไม่ใช่เฉพาะการพนันจะเกิดขึ้นเป็น อะไรเป็นคอมเพล็กซ์คอมเมนต์อะไรเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เป็นบ่อนคาสิโนทั่วประเทศจะเกิดขึ้นนะ นั้นชิบหายร้ายแรงแต่มากกว่านั้น มันค่อยเข้ามาเป็นทวีคูณที่เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นลางเป็นเวลาบอกแล้วว่าให้เรารู้คนไทยอยู่ที่ไหน พระสยามเทวาธิราชอยู่ไหนพระ ก็คือพระสงฆ์องค์เจ้า พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นคือพระ สยามสยามก็คือประชาชนพลเมืองประเทศไทยชาวไทยทั้งหลายแลที่มีความรู้สึก ซึ่งผมได้รับการเลือกตั้งมาให้เป็นตัวแทนใครเลือกตั้งผมผมครับเป็นผู้เลือกตั้งขึ้นมา ให้เป็นตัวแทนมาพูดวันนี้แม้จะสักคำสองคำสี่คำห้าคำ10 คำก็เถอะ แต่พูดด้วยความรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่พระสยาม สยามคือเป็นคนไทย สยามเมืองยิ้ม สยามเทวาเทวาคือผู้รู้ผู้ที่มีเงินมีทองมีกำลังทรัพย์มีกำลังปัญญา ได้มาต่อต้านสิ่งที่เลวร้ายนี้ สิ่งที่ทำชั่วนี้ สิ่งที่บ้าต่อไปนี้ให้ ไม่มีอำนาจ ให้ลดอำนาจลง อย่าให้มันเหลือเกินอย่าให้มันทำลายประเทศชาติให้ล่มจม เทวาธิราชธิราชพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ เทวา แล้วก็สยามแล้วก็พระ สงฆ์องค์เจ้า อันนี้ถึงเวลาที่จะแสดงถึงความมีศักดิ์มีสิทธิ์ ศักดิ์ศรีมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ต่อต้าน อบายมุขพวกนี้ให้หมดสิ้นไปจากเมืองไทยเมืองไทยเป็นเมืองพุทธครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นเมืองพุทธ พุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่แม้แต่ศาสนาอื่นเขาก็ไม่เอาพวกนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายในพวกนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนไทยเราวันนี้ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ กองทัพธรรมเป็นแกนนำ กองทัพธรรมตัวเล็กๆเนี่ยเป็นแกนนำพรุ่งนี้จะไปพบกันที่ไหนไปพบกันที่รัฐสภาตอนเช้า ไปพบกันที่รัฐสภาตอนเช้าเพื่อประท้วง หรือทำอะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่ใช่ความรุนแรงไปด้วยรอยยิ้มเราไปด้วยความรัก เราไปด้วยรักครอบครัวนี้รักครอบครัวที่เป็นพ่อ ที่เป็นน้องสาวของพ่อ ที่เป็นลูกสาวของพ่อรักเขา รักคือความเมตตากรุณา เมตตาเขาไม่ให้ทำชั่วต่อไป กรุณาเขาช่วยเขาอย่าให้ได้ทำชั่วต่อไป เราไปช่วยกันเถอะครับพร้อมกันไปด้วยความรัก เมตตากรุณาเพื่อไปช่วย ครอบครัวนี้ไม่ให้ทำชั่วต่อไป ด้วยการหยุดยับยั้งไม่ให้เกิดบ่อนคาสิโนขึ้นมาในเมืองไทยถ้าเกิดขึ้นมาลูกเล็กเด็กแดงเล่นการพนันออนไลน์เป็นหนี้เป็นสินชิบหายวายป่วงหมดผมไม่มีข้อมูลพวกนี้ แต่ผมรู้ดีกว่าคุณอีกคุณที่ไม่รู้นะไม่ใช่คนที่รู้ดีกว่าผม หมายถึงคุณที่ไม่รู้เลยอ่ะ เพราะคุณ น่ะ โดนถูกทำร้ายทำลายมานานแล้ว ด้วยการ ทำ พระเนี่ยด้วยการทำพระที่เราบูชาให้เสื่อมให้นั่งหลับหูหลับตาให้ฉันเนื้อสัตว์ ให้บอกหวยบอกเบอร์ให้ทำอะไรเนี่ยไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยเพราะมีกฎหมายอะไรก็ไม่รู้ร่างเกี่ยวไม่พระสงฆ์องค์เจ้ามายุ่งกับการเมือง นี่เพราะใครทำลาย บ่อนการทำลายนี้มันมีมานานแล้วเพื่อจะให้ประเทศไทยอ่อนแอจนมาถึงวันนี้ สยามก็ประชาชนถูกทำลายด้วย อาหารต่างๆตอนนี้โรงพยาบาลแน่นครับ โรงพยาบาลผุดขึ้นมาดอกเป็นดอกเห็ดแล้วก็ไม่มีเตียงให้นอนด้วยต้องจองคิวกันยาวเหยียด เป็นโรคมะเร็งวันหนึ่ง400 คนเฉลี่ยแล้วเห็นไหมครับ เราทำให้เราเจ็บป่วยอ่อนแอหมดกำลังที่จะต่อสู้เขาอย่าว่าแต่กำลังกายกำลังสมองก็หมดด้วยกำลังความคิดก็หมดด้วย แล้วก็ พอหมดกำลังแล้วเขาก็จ้างวานเอาเงินให้เอาโน่นมาล่อเอานี่มาล่อก็ไปแล้วไปเพื่อให้เขาทำความชิบหายคือสร้างบ่อนการพนันขึ้นมา สยามเทวาก็ ผู้ที่มีอันจะกินส่วนใหญ่ก็เป็นนายทุน แทบทั้งนั้น แล้วมีผู้อันจะกินส่วนใหญ่คนไหนบ้างที่จะลงมาสู้ก็ลงมาเลยรีบลงมา รีบลงมาให้ความ รู้ รีบลงมาให้ความ เป็นจริง ยาวเรื่อยเป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้หมดกับประชาชนได้อย่างไรต้องรีบลงมาครับ พระสยามเทวาธิราช พระมหากษัตริย์แม้จะอยู่ใต้รัฐธรรมนูญแต่มาพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรมก็จะไม่ดูดายในเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าบ่อนคาสิโนนี้อยู่ไม่ได้พวกเราตื่นแล้วครับ คนไทยไม่ได้โง่ดักดานถึงขนาดนั้น ลุงว่ายังไงลุง
ว่าความคิด จากที่ใดจากใครก็ตามค่ะที่สนับสนุนให้มี แหล่งบันเทิงครบวงจรเนี่ยคือความคิดที่กำลังทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้โดยตรงเลย เพราะว่ามันคือความเป็นชาติคือความเป็นอยู่ของคนไทยคือหัวใจของคนไทยตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวที่เป็น ไฟที่เผาผลาญให้สิ่งดีงามของเรานั้นน่ะหมดสิ้นไปแบบพังพินาศเลย เราก็เห็นอยู่นะคะในครอบครัวเล็กๆว่ามันสร้างความแตกแยกสร้างความระส่ำระสายในครอบครัวความเดือดร้อนแค่ไหนจนหมดเนื้อหมดตัวจนว่าชีวิตพังพินาศเลยแล้วนับภาษาอะไรกับประเทศของเราคะทุกวันนี้เนี่ยคือมันมีมาก เกินพอแล้วนะคะอย่าให้สิ่งเหล่านี้ได้มาครอบงำไปจนหมดสิ้นทั้งประเทศแล้วลูกหลานเราจะไม่มีที่อยู่อาศัยที่กินหรือที่ผาสุกให้อยู่อาศัยกันนะคะ แทนที่จะเป็นสถานบันเทิงครบวงจรมีการพนันแบบนั้น ให้นะคะคิดในเชิงที่สร้างสรรค์เป็น กสิกรรมครบวงจร มาเน้นค่ะผู้ที่จะออกกฎหมายผู้ที่จะมีนโยบายเน้นให้ประชาชนเนี่ยได้มีการครบวงจรในเรื่องนี้การพึ่งตัวเองการบริโภคในครัวเรือนการเพาะปลูกทำเกษตรกรรมอันนี้น่ะจะเป็นการที่จะ ให้ประโยชน์กับประชาชนที่แท้จริงให้ประโยชน์กับประเทศชาติที่แท้จริงและเราถ้าทำมากพอเราก็เกื้อกูลให้กับเพื่อนบ้านต่างประเทศนานาชาติได้ที่กำลังจะเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็ภัยพิบัติอย่างเช่น อบายมุขการพนันเนี่ยที่เอาเข้ามาเพื่อทำร้ายทำลายตัวเองแต่ว่าเขายังไม่รู้สำหรับผู้ที่ตื่นรู้แล้วก็ให้ช่วยกันค่ะตามกำลังแรงงานกำลังใจที่คุณจะช่วยกันได้สำหรับลุงไม้ร่มรุ้งก็ไปอยู่ในส่วนของการทำในเรื่องของ อาหารในส่วนของกสิกรรมครบวงจรนะลุงในส่วนของการปรุงอาหารยังไงให้มีสุขภาพดีรับไม้ต่อจากกสิกรรมการพึ่งตัวเองในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงตรงนั้นจำเป็นค่ะที่เราจะต้องรักษาต้นทุนของชาติของเราที่มีดีอยู่แล้ว เศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงรัชกาลที่9วางรากฐานให้เราดีอยู่แล้วยึดให้มั่นค่ะแล้วทำให้จริงแล้วอบายมุขสิ่งเหล่านี้ก็จะกำเนิดหรือมาครอบงำสังคมไทยของเราไม่ได้และเราที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะเราก็ต้องทำเพื่ออนาคตของ รุ่นลูกรุ่นหลานของเราด้วยให้เขาอยู่ในแผ่นดินที่มีความสงบเย็นผาสุกไม่ใช่เกิดมาใน ไฟนรก ที่มาจาก การทำร้ายการเบียดเบียนกันด้วยความโลภ อยากได้อยากมีอยากเป็นการเสี่ยงโชคการพนันที่ต้องสูญเสียจิตวิญญาณและความเป็นมนุษย์ ไปในทันทีด้วยสิ่งนี้ค่ะ